อีกสักตาหนึ่งไหมตาสุดท้ายก่อนไป
หลุดวงโคจรแหละเหยียบ
ก็ได้
เฮ้ยแต่แค่รูปโปรไฟล์เขาก็แบบเบียวจัดแล้วอะ
เฮ้ย
เติม
จังเกิล
เติมกลางแต่ปิงร้อยสิบกูก็จะคลิกออกในเร็วๆวัน
ตั้งเกิด
ให้โอกาสถึงห้าหนึ่งสองสองร้อยปิงไปสัตว์แต่ผมต้องการความสามารถของคุณครับคุณ เอ็ม ซี ฉูโรเลียบ ผมรู้จักแต่เอ็มซี King
ขอเล่นกลาง ก็คนเดิมไม่ใช่เหรอ
เอ็มซี ไม่ใช่อืม ปิงร้อย ไปซะไป ขยันหาปิงเยอะๆมาเนาะแล้วมันเลือกมาได้ไงก่อนโอเคคุณแมวสามปิงไม่ไม่เยอะแน่นอนตอนนี้อาจจะได้เล่นคาโตกะกัดนะ
เลกาโด กระตุกตะกะตะกะตัก
อยากเล่นพี่ไม่ได้เล่นเลยเว้ยพี่รอนานละ และกูก็ได้เล่นแล้วไอ้สัตว์
เล่นเลย
คาโตกะกัด
สี่สิบเปอร์เซ็นต์คือยี่สิบล้านล้าน ราคาสินค้า
มา
เติมพลัง
คาโตกะกัด เจเพิ่งตื่นได้เลยน้องชายพี่
อืม
อะไรที่ไม่เคยได้เห็นเองได้เห็นหมดแหละ
อืม
มันยังไม่บับฟ้าเอ้ยบับส้ม
ขึ้นมันมาได้
ยังไม่หนึ่งอยู่เลยเมย์ถอยมาก่อนลูก ดันกลางดันกลาง
อ้าวมันเอาแดงกูไปเพื่อน
ใช่มันเวทไงถึง
โอ้ ช้างเอ๋ออยู่บนน่ะเล่นไม่ได้
เสียดายเราเอาแดงมันไม่ได้แล้วอะมันก็คุมป่ามันดี มึงต้องทำให้เวลสี่ก่อนนะเพื่อน
โหปากกูไม่เหลือเลยเพื่อน
เอาไปหมดเลยเหรอ
อืม
ครึ่งเหลา มาฟาร์มเออฟาร์มคีปล่างก่อนแล้วก็เอา อันอื่นไปกันแต่ต้องเวลสี่เท่านั้นนะถ้าถ้าไม่ได้เต่าไม่เป็นไร
ที่มันไม่ได้
เรารอเวลสี่กัน เขาคุม map ดี
อาจจะได้เต่า
เวลอะไรวะ
โอ้โห โอ้โห
เคลียร์กลางเคลียร์กลางก่อน ป่านไปบน เอาเจ๊เอาเอาปวนกูจะได้เดินไปแกงเพื่อน
ตีซอเลยไปแล้ว
เฮ้ย
กันไปกันไป รอบมันอ่ะ มึงยังเวลสามอยู่นะเพื่อนมาร์ท
ก็กูทำอะไรไม่ได้ในป่าก็ไม่มีคลิปอ่ะ
ใช่เข้าใจอยู่แต่เขาเรียกคิวมันอยู่ล่าง โอ้มันดักกลางมันดักกลางเพียบเลย ตายมาเนี่ยกูรอดรอดรอดโอเค โอ้ยกลางกลางกลางโอ้กูเดินยับเลยตอนนี้ มีแต่คนมีปัญหา โอเครอดรอดรอดกลางรอด <coughs> หิวให้หิวให้ถอยสุดเมตร
เกือบตายแล้วเนาะพี่
ส่วนโอ้ส่วน
อืม
damage ได้แค่นี้วะตายหมดตายหมดตายหมด
สกิลไม่มี สวย
กูเสียละ
ตายหมดแน่นอนโอเคสวย
นี่อยู่บนอยู่ สวย
อันติแค่ตัวเดียวพอนะ ออกมาเลยเพื่อนเอือ
แต่หมดกูคิดว่าหมายว่าหมายถึงมันพี่
ไฟ เพราะทีมเราเนี่ยแหละ มันคอมกันสวยอะคือจริงๆมันต้องไม่สวนแต่มันสวนกันเนี้ยก็เลยแบบก็ต้องแลกไปเลย
โอ้โห
บนเยอะบนเยอะ
โอ้ยแอสซัสซิน เอาตาย <laughs>
อืมโอเคโอเคโดน
ได้อยู่มั้ง สู้ได้สู้ได้ ชกออกให้ละ เฮ้ยเกือบฆ่าได้ข้างบน โอ้โหมันรู้ได้ไงว่ากูอยู่พุ่ม เลนกลางได้มีปัญหา โอ้โห ข้างบนน่าจะตุยด้วยวะ รอดรอด บนวนเยอะมากเลยนะน้องน้องเนี่ยพี่เปิดพุ่มไม่อยู่เนี่ยไอไอตัวล่องหนนะ ถอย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 
อืม ได้อยู่ได้อยู่
โอเค สวยสวยมันอันติอีกสี่วิอะยื้อหน่อย โอ้สวยมาก ดันดันบนยาวดันบนยาวเดี๋ยวไปการล่างให้ มีไอตัวนี้เอออลูคา
เอาลูกค้ามา
ช็อกช็อกให้
สวย โอ้ย
โอ้โห อลูคาดหนึ่งสองว่ะ
โอ้
โหด
เออสวยน้องชายพี่
โหมันเจ็ดหนึ่งหนึ่งแล้วเออก็ได้อยู่วะถ้าอย่างนั้น กำลังไปกลาง
มันไปตบไปเจอย่างเดียวเลยอะ
ใช่ใช่
เฮ้ย โอ้มึงอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ย
ออกมาเล่นนาตาเลียโรมมิ่ง
เออ เปิดเช้ามาอันสดใส
อันตีแปดวิ
อันติวาย
เฮ้ยเมด โอ้โหโอเค กลางล่างกลางล่าง โห
อุ้ย
สวย
อ้ายเสีย
อืม
เอ้ย
ล่างน่าจะเสีย มีฮิวนะฮิวให้อยู่ เอาเอาเอาเต่าให้ได้ โอเคสวยสวยสวย เอากลางกับบน ถ้าเมดคนนี้แม่งไฟโคตรสนุกแล้ว ขันให้ ล่างล่างเยอะนะเจ มันกำลังไปล่างกันเพียบเลย เดี๋ยวเปิดแมปด้านบนให้ โอ้มันเข้าจากด้านข้างสู้ได้ปะสู้ได้เนาะโอเค แล้วฝากกันการด้วยนะ ช้างเอ๋ยอยู่นี่
อุ๊ย โอ้โหเหี้ยสัตว์ ไอเล็บยาวเย็ดแม่
ไอ้เล็บยาว มันมาล้วงเองข้างบนเหรอ
ล้วงผมข้างบนน่ะ
อ๋อนี่ไงมันอยู่นี่
มันแค่ล้วงเก่งเฉยๆแหละมันไม่ได้เหี้ยอะไรหรอก
มันมันเล่น
ขา
โอ้โหไอ้เจ มันเล่นโลมไง
งานเล็กน้อย
ต้องไปกันบน
ไม่รู้กัน เห็นมันมีนี่ไง
หน้าตาเลียโลมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันวะเจ๋งดิ เฮ้ยเมดเราโดนมั้ยน่ะ เมดเราน่าสู้ไหว
เหมือนเขาจะพยายามไม่ให้
โอเค
เพิ่มในทีม เพราะว่าเดี๋ยวจะ
เพื่อนกูก็แยกประสาทเก่งเนาะเล่นไปแล้วก็คุยไปงานไปได้
<laughs> เฮ้ยเขาเก่งไง
อืม
อัจฉริอัจฉริยะไงอัจฉริยะ
เขาพยายามทำเป็นเยอะ
เออ
อืม
แต่ตอนมันพูดไปเรื่อยมันใช้สมาธินะแต่ตอนคุยงานไม่เห็นใช้สมาธิเลย คือคุยอะไรสัก เนี่ยเดี๋ยวก็รีบชนะไงเพื่อน เคลียร์คลิปเร็วจัง
ไป
สวยสวยสวย เปลี่ยนป่ามันกลับคืนบ้างดิ อย่าให้ป่าเราโดนเวทอยู่ฝั่งเดียว กลางเพียบ
ไม่มี skill
มาเอาเอาแดงหน่อยน้องชาย
มีตัววิ่งไปนะเพื่อนไอตัวตัวอะไรอะ
อ่ะอ่ะรู้ละ นาตาเลีย
ข้างหลังมึงอะ
ต้องการให้มันมาเนี่ยนะ มีมีเล่นได้เลยฮิวเล่นได้ ช็อกช็อก
เอาที่นั่นเกิดไวจังเพิ่งตายไป
โอ้ผลักเขาป้อม โอเคพี่รอดอยู่พี่รอดอยู่กลางกลางกลางมีปัญหา รวมรวมรวม สู้ได้ปะ
โอ้ยทีเดียวมันตาย
สวยละสวยละสวยละ
แต่เด้ อ กูสู้มันได้ในขนาดตังกูน้อยกว่าเนี่ย
มันหนีแล้วมันหนีแล้วทำดีมากแล้วมัน เสียดายกูมาช่วยต่อไม่ได้
ดีดีไง
นิดเดียวอ่ะนิดเดียวจริง
อย่างน้อยได้กลาง
อืม กูชุบอะไรผ่านหน้ากู เดี๋ยวไปล่างให้
โอ้กูโดนทุก skill ของไอ้ช้างเออเลยเอา creep หมดนี่ว่ะ ตัวมันเคลียร์ creep เร็วดีว่ะ
อืม
ด้านล่างยาวๆแล้วก็ระวังระวังไอ้นาตาเลียกับป่ามันอะไรเงี้ยอ๋อนาตาเลียอยู่กลางน้องระวังป่ามันแล้วกัน
ผ่านมาแล้ว น่าจะสู้ไหวอยู่มั้งลงไม่ได้หรอก
สู้เท่าที่สู้ได้อะ
โอ้ยเหี้ยไม่ลงได้
โอ้ย เลือดมันเยอะเฉยๆ
เอาปกติอย่างนั้นแหละไอเวรู
<laughs>
มันเอาหลอดอยู่
โอ้ยมันสู้ไม่ไหวจริงนิดเดียวเองอ่ะไอ้เหี้ย
อลูกาหนึ่งหนึ่งชนะทุกตัว
ตั้งมันเยอะกูกว่ากูสองพันนี่เหี้ย
บอกเลย กูตายแล้ววะ ทำอะไรไม่ได้เลย
นิดเดียวอ่ะแบบนิดเดียวจริง
โอเค ตายตาย
เริ่มเฉย
เสียดาย อืม เราเสียหลอดนะรอรอกันหลอดไอ้นาตาเลียอยู่กลาง
ๆ
ใช่มันเขียนว่า Y I O S
กูขาดไปอยู่กลาง
อืม
เนี่ยเนี่ย carry กับ mage อยู่กูเนี่ยจะตายหมดแล้ว
เข้าเว็บไง
แล้วจะกลายเป็นกูจะตายเองเนี่ย
กลับกลับหน่อยได้ปะต้อม
โอเคโอเคโอเค
กลับกลับ
เสียดายจับ carry กับ mage ได้พร้อมกัน
หางานให้เพื่อน ช่วยเพื่อนหางาน
ดันบนด้วยดันบนด้วย
เราไปด้วยกันเลย เดี๋ยวกูไปกับมึง
อลูกาอยู่นี่
เอ้ากูคิดว่าแต่ไอ้ปลาหมึกคือมึง
พยายามกันหลอด ไม่ใช่
เหี้ย
ไอเจ แต่ไม่มีใครกันล่างอย่างนี้อาจจะหยาบอยู่นะกูตีหลอดไม่ได้โอ้หลอดเขาป้อมได้ไงอะ โคตรขี้โกง
พุ่งไงมันพุ่งมันมันพุ่งมันพุ่ง
มันพุ่งได้ยังไงอะน้องชุย
ก็มันเก่งอ่ะ
ป้อมแตกป้อมแตก ไม่มีใครมากันล่างเลยเหรอ
โอ้โหแล้วเพียบ มันไปไม่ทันก็เมื่อกี้ไปบนกัน
ก็เนี่ยมาสิ
ก็ไปไม่ทันฮัลโหล
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าตอนนี้มึงมากันสิ โอเค ช็อกไม่ได้วะ พยายามกัน damage ทางอื่นให้โอเค
โอ้
อลูกาดเกิดเกินวะ ถอยถอยถอย โหคีบาเลอร์เลย ได้คืนมาตัวหนึ่ง เหลือนาตาเลียบนบนบนคลิปเข้านะ พร้อมไหนไม่แต่งก็โอเค ขอ wave บนอีก wave หนึ่งโฟโฟกัสหล่อนะ เดี๋ยว wave นี้เสร็จเดี๋ยวรีบไปช่วย
เฮ้ย รู้ดีไปหมดเลยส้นตีน
<laughs>
เวลาเพื่อนรุมมันกูก็ไม่อยู่ไอ้เหี้ยเสียดายไป
โอ้ไม่ได้วะ
จังหวะไม่ค่อยดี
ลงช้างเอ๋อให้
โอ้ย
โอ้ตัวบางโดนล้วงหมดตี้โอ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 ้โหโอ้โหโอ้ขยับไม่ได้เลยเอือ
มาเอาผม
เชี่ยทามัสซีซีอย่างแน่น
ที่บ้านมีคนบริจาค
ขยับไม่ได้
อ๋อยิงพ่อยิงแม่มึงอ่ะอีจัด
<laughs> พลังฉางเอ๋อกันบนแบบไม่เปื้อน
จะพยายาม
โหครึ่งหลอดแล้ววะ ไม่ใช่ป้อมนะมึง
โดนไอ้เหี้ยนั่นไง
<laughs> ขนาดดูดเลือดได้คีแม่งอย่างแรง แต่ว่าหลอดหลังสิมาดีห้ามเสียนะเพื่อน
มีแต่บริษัทใหญ่
เราจะแย่งมันให้ได้ กันกลางได้ปะ สวย กูลองฝืนอันติไปดิ เกี่ยวได้
อ๋อนาตาเลียเล่น damage
ใช่ใช่ โอเค
ระวังนะบนก่อน
พยายามคันให้พยายามเช็คให้ เช็คทุกพุ่มเช็คทุกพุ่มเช็คทุกพุ่ม
ฆ่าแล้วก็แล้วก็เดินแล้วก็เดินแล้วก็เดิน
อ่าอ่า เรา teamfight เก่งมากเว้ยตอนนั้นนะมึงไม่ค่อยห่วง teamfight ตอนนั้นอ้าวโอ้ยมันมากลางอีก
โอ้ย โอ้ยเหอะไอ้เหี้ย
หายอลูกาศ
อืม
เพื่อนก็ไม่ดู
ถอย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 
ลงมาทีนิ้วช่วยหน่อย
ไม่ไม่ไม่ต้องสู้มันเพื่อนไม่ต้องสู้มันเอาเอานาตาเลียน มันแยกกันขนาดนี้ แล้วชื่อมันชื่อเกย์นะแม่งคือตัวละครแม่งเลยไอ้ไอ้นาตาเลีย มันล่องหนไปแล้วมันล่องหนไปแล้ว เราเรามี ulti อีกสิบวิ คันให้คันให้ กดฮิวเลือดให้กดฮิวเลือดให้
อลูกาศเหรอมึงสวย มันเข้าไปอย่างนี้ก็เสร็จกู
ulti ห้าวิ ulti ห้าวิ
ช่วงเวลาที่กูรอมานาน
เอาเอากลางก่อน นาตาเลียพุ่มนี้นะ เราลองนาตาเลียตรงกลางนาตาเลียอยู่ตรงกลาง ไว้ลองทำมัดด้วย
เฮ้ย
คันให้ไม่ได้วะได้แค่นี้ แต่คันนาตาเลียได้มั้งโอเค โหเดี๋ยวสู้กับทามัดกูแพ้ทางมันวะทำอะไรไม่ได้โอ้อะ มันเกี่ยวโหดมากเลย หนีหนีสุดเลยเจ๊ ไม่ต้องสวนหนีหนีสุดหนีสุด มันเอานาตาเลียมาความยากคือแม่ง assassin มันมีสองตัวนี่แหละ
เฮ้ยมันเอาหลอดเสร็จละ
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า จะรีบพุ่งเข้าไป
เลือดครึ่งหนึ่งแล้วพี่
พี่เข้าไปแล้ว ไม่ได้วะ
อืม
เฮ้ย
โอ้ไปไม่ได้ด้วยมันดักกูเพื่อน
ไม่ไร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 ถอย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 นิวถอยได้
เฮ้ย
มีฮิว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  พยายามฮิวให้อยู่ เราเราลองคลิปกลางเนี่ยเราลองคลิปกลางด้วยดูคลิปกลางดีๆกูกูต้องกลับกันกลางวะโทษทีช่วยใครไม่ได้เลย
กลับทุกคนแหละตอนเนี้ย
<laughs> พยายามเอาตัวรอดให้ได้ กลับเติมเลือดเติมเลือดน้องชาย โอ้โห
อื้อหือโอ้ตายอยู่ดี
มันก็ยังมาเนาะ
อืม
เติมเลือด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  ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
อลูกาศไม่ตายไอ้เหี้ย
สวยแล้วสวยแล้ว คลิปบนกำลังจะเข้า
แค่เปิดมันหมัดเดียวอะกูฆ่ามันได้แน่
รอช็อคสวยๆ
โอ้มันพุ่งเข้ามาอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้บล็อกกลางด้วยเยอะเลย
ตัวมันก็เพิ่งหลอมเหมือนกัน อ่ะกูต้องเปิดใส่ช้างเอ๋อ
เนี่ยแต่มันจะยืนยิงวงนอกอะ
กดฮิวให้กดฮิวให้ฆ่าช้างเอ๋อได้ฆ่าช้างเอ๋อได้ ถึงไหมถึงอยู่โอเคแค่นี้พอแค่นี้พอ พอแล้วพอแล้ว เอาลูกาดันกลางด้านล่างด้านล่าง นี่มีก่อเกิดแล้ว อันติยี่สิบวิ นี่แหละหลอดรอบนี้ชนะได้ทำได้
ไม่กินคนว่ะ
ไม่หนีพี่
มาเอาเอาแดงก่อนมาเอาแดงก่อนมา แดงแดงแดง
เอามาก่อนเลยเพื่อน
อืมข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยมันโล ผมเห็นแล้ว
เอา
ชิบหาย
อะว่ามัน
ไปแดงเอาไปแดง มันยิงไม่ได้ไงแครี่มันแพ้ทาง
ลูกกาอยู่ใกล้นะ
วิ่งให้เข้า
สี่โมงจะครึ่งละ
คลิปบนคลิปบน
แป๊บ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  การการการบนกับเออการบนกับการกลางก่อน
กูไปบนเลย ต้องรอดับเบิลเอก่อนไม่มีดับเบิลเอก็จะแย่มาก
ใช่ใช่ใช่ทีมเราต้องครบห้าคน
นิวระวังเด้อ
อืมอืมอืมพยายามเอาตัวรอดให้ได้
โอ้ยหลอดยักษ์ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่โอ้ชิบหายละ ต้องช็อกหนีออกมา หนีหนีได้หนีได้ แต่มันก็โซนหลอดลึกอยู่
ต้องไปตุยหลอดอะ
อืม
เฮ้ยมันอยู่นี่ตัวนึง
พอโอเคโอเค การการให้การให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะตายแล้วเสียดายมันไม่เห็นตัวมันอ่ะ
เออ นิดเดียวนิดเดียว ถึงบอกไงว่าตัวมึงอะแพ้นาตาเลีย มันล่องหนมันกดอันติไม่ได้เลย ฉะนั้นที่เราเห็นอะนะ อันติยี่สิบวิ โอ้โห
เออเฮ้ยอย่าแย่ไฟอย่างนั้นดิ
โอ้โอ้โอ้กูตายวะ โอเค
อืม
ไม่คุ้มเลยเสียของด้วย โอลูกาเลือดเหลือน้อยแล้ว โอ้มันฟิกมายิงเลยเหรอ เติมเลือดแป๊บ เสียหลอดสองรอบติด ทันปะวะไม่ทันวะป้อมแตก เล่นได้แค่นี้ บอแบ
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
บอแบ ทามาเกือบตุย เอือหมดละ สู้ๆทุกคน แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหไม่ได้
แป๊บนึง
ได้แค่สองตัว
สวยสวย กันไหวปะ
เออสวยเจ
โฟกัสหลอดโฟกัสหลอด
สวยน้องพี่
อุ้ย สวยสวยสวย อีกกี่วิวะ
โฟกัสหลอดโฟกัสหลอดเออเออ
โอเคเมย์อีกสี่วิ โอเคทันทันทันเมย์เกิดทัน ทันกลางเราก็ยังยื้อกันได้เนาะ
<chuckles>
หน้าตาชอบมากถ้าเจอตัวบางๆจริงครับ assassin ล่องหนที่จริงใจ รอดอยู่ โอเค trade กัน trade กัน แม่งโคตรแรงอะนาตาเลียตอนนี้ถึงตัวบางคือการันตีตายแน่ๆ กันกลางก่อน
แต่ร้านแถวนั้นมันก็มีที่จอด
เดี๋ยวผมต้องเอามงกุฎมาละมงกุฎเหมัน รอก่อเกิดไม่ทันครับ เราจะพลิกไฟกันแบบหล่อๆ
อืม อืม
โฟกัสกลางโฟกัสกลางเดี๋ยวเดี๋ยว ulti ช็อคสวยๆให้ ต้องช็อคห้าให้ได้อะ เกมถึงจะพลิก
อืม
ประเด็นคือตัวเจมันไม่ใช่ตัวแทงเนี่ยสิ อยากให้มันรับ damage ให้ก่อน
<chuckles>
ช้างเอ๋ยอยู่นี่ โห damage แรงจังวะครึ่งหลอดแล้ว
อื มโดน
เติมเลือดแป๊บ รออีกสิบสี่วินะ แต่แปลกนะตัวตัวมันน่าจะขึ้นบ้านได้ดีแต่กลายเป็นว่ามันก็ขึ้นบ้านไม่ได้
ไวมากตลอด รอบนี้เราต้องได้หลอดเพื่อนไปเตรียมสุบตุยเลย
เพียบเลยตรงนี้
ตีกันบนตีกันบน
คลิปจะเข้าไหมวะ
ไปไปดันกลางดันกลางดันกลาง
เฮ้ยคลิปกลางเข้าอยู่ชนะชนะชนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว มาแล้ว มาแล้ว กำลังไป กำลังไป
จะไปตีคลิปเลยแล้วใครพี่
ฮู้ กำลังไป กำลังไป
สามสิบวิน้อง เราต้องไปให้ทันไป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 
กำลังไป
ไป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 
ตี
เราสองคนน้องเราสองคนน้อง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป คลิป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 ตายยังเคทันอยู่ทันอยู่
ตี
ได้ได้ได้
ตีๆ ๆ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแทงป้อมให้เดี๋ยวแทงป้อมให้
เอ้ยเมื่อกี้แบตบอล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 
เฮ้ยมามัดถอยมามัด โหเชี่ยมาเกือบตาย
เก้าวิไอ้นิว
ทันอยู่ทันอยู่
แบตมันแจ้งเตือนนะเฮียนิวเข้าไปแทงหน่อย
แทงแทงให้อยู่แทงให้อยู่
เอาไปเลยตีไปเลยคลิปไม่
ตีแล้ว ตีแล้ว
คีบไม่เข้าคีบเข้าแล้วคีบเข้าแล้ว
เข้า ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
ได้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 ชนะชนะโอเค
ตี โอ้
เชี่ยคีบไม่เข้า
เดี๋ยวได้คลิปมันตีตัวแดงนั้นอยู่ไอ้เฮีย
ดวงดวงเราไม่ดีแต่ยังแก้ได้เชี่ย ตอนนี้อย่างว่าแตกสามทางพลิกได้
เล่น
teamfight ห้าคนครั้งแรก
เหนื่อยจัด
แต่ว่าที่นิวเคยเล่นมาเหมือนพลิกได้ประมาณสามสี่ครั้งละที่แบบแตกสามทางนะ
กูแม่งเล่นดีจังวะไอ้เหี้ยตอนกลางเกม
โอ้ ก็ตัวมึง late game อะเพื่อน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้าแบตไม่หมดมันไม่ต้องลุ้นเลยสัตว์แบตกูหมดเฮีย
เออ ทุกอย่างมันบีบให้เราต้องชนะให้ได้ไงตอนนี้
แล้วไอ้เหี้ยคลิปแดงนั้นเสือกเกิดพอดีคลิปเราแม่งก็ไม่เดินทีนี้
เออเราเราถึงบอกเราดวงไม่ดีเว้ยแต่เรายังแก้กันได้
เกือบนะถ้าคลิปนั้นตายคือจบเลยนะชิบหายเลยนะ
ใช่ใช่เช่นนี่ขนาดพีคแรกนะยัง เอ็ม วี พี อ่ะคาโตะกากัด เก่งจัดโอ้โหรับ damage สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้สุดยอดสุดยอด